สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับได้เป็น Asia Bookie live thailand นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลเช่นเคยครับ เมื่อคืนครับบาร์เซโลนานะคว้า3แต้มสำเร็จนะครับ แล้วก็ชาบี้เฮอร์นันเดสเนี่ยออกมาชมชื่นชมทีมนะแล้วก็ลูกทีมด้วยนะว่าเป็น3แต้มสำคัญนะครับที่คว้ามาได้แล้วเขาก็ happy มากๆนะครับที่สำคัญมันเป็นนัดเปิดสนามของวิกเตอร์โรเก้นะครับผมซึ่งเป็นศูนย์หน้ากองหน้าคนใหม่ของบาร์เซโลนานั่นเองนะเขามองว่าโรเก้เนี่ยสามารถช่วยทำให้ทีมบาร์เซโลนาเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับในการที่ช่วงท้ายเกมครับในการเล่นของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า โรเก้เป็นที่น่าจับตามองนะสำหรับศูนย์หน้าคนใหม่นะครับ แล้วก็เชื่อว่าชาบี้จะให้โอกาสอย่างเต็มที่เช่นกันนะครับ ก็ต้องติดตามต่อไปครับสำหรับบาร์เซโลนานะครับผม โอเคมาที่ข่าวต่อไปนะครับ ล่าสุดครับผมก็เป็น เทนฮากนะครับได้พบกับเซอร์จิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรู้กันว่าเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับเขาเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ได้กลายเป็นคนที่เข้ามาบริหารใหม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เทนฮากนะครับก็ได้เจอกับแรดคลิฟส่วนตัวนะครับเทนฮากออกมาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าการเจอครั้งนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่คุยกันเนี่ยเขามีเวลาคุยกันหลายชั่วโมงมากนะครับ ในเรื่องของ ความเห็นต่างๆนะครับ แล้วก็ไอเดียต่างๆ ที่จะพยายามที่จะมาใช้ช่วยสโมสรและสองคนนี้เขาบอกว่าคิดเห็นตรงกันนะครับ หลักๆคิดเห็นตรงกันนะไม่มีข้อขัดแย้งกัน หมายความว่าน่าจะเป็นการทำงานที่ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้เทนฮากออกมาให้สัมภาษณ์เองนะครับเลยนะครับ ผมก็เชื่อว่าแฟนผีหลายๆคนก็คงจับตามองนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเซอร์จิมแรดคลิฟกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับ ผมก็เมื่อคืนครับอีกคู่หนึ่งนะคริสตัลพาเลซนะครับ ผมก็พบกับเอเวอร์ตันนะครับ เกมนัดนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นบอลถ้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลสกอร์อะไรพวกนี้สำคัญมากๆนะครับ เรียกว่ามันเป็นการการันตีผ่านการเข้ารอบไปเลยนะครับผม ซึ่ง ผลออกมาก็คือเสมอกันไปนะครับ โดยไม่มีสกอร์นะคู่นี้เนี่ยตอนระหว่างเตะเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำประตูเท่าไหร่นะครับมันคือบ่งบอกถึงว่า2ทีมทำการบ้านมาดีมากนะครับแต่ทีนี้นะช่วงท้ายเกมครับผมก็เป็นทางเอเวอร์ตันนะครับที่เสียตัวผู้เล่นไปนะตอนนี้ผู้เล่นแค่10คนนะจังหวะนั้นเนี่ยคริสตัลพาเลซเนี่ยไม่สามารถจะฉกฉวยโอกาสตรงนี้ไว้ได้นะครับทำให้สุดท้ายแล้วนะคู่นี้ต้องไป return เจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในบ้านของเอเวอร์ตันนะครับผมก็เป็นอะไรที่แฟนๆพาเลซนะคงเสียดายนะครับผมแล้วก็รอยฮอดสันนะครับเขาก็ออกมาพูดแบบนี้เช่นกันนะครับว่าเขาเสียดายเหลือเกินนะครับที่พาเลซไม่สามารถ ชนะเพื่อเข้ารอบไปได้นะครับผมก็ติดตามต่อไปครับสำหรับคู่นี้ครับคริสตัลพาเลซและเอเวอร์ตันนั่นเองครับ โอเคขอพูดถึงตำแหน่ง นักเตะดีกว่านะครับที่ได้ย้าย return กลับเข้ามานะครับสู่สโมสรเก่าของเขานะครับก็คือล่าสุดครับเป็นเจสเปนนะครับผมหลังจากถูกยืมตัวนะครับไปเล่นอยู่กับลีดนะครับผมก็ไม่มีโอกาสได้ลงเล่นเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะไปถึงก็เจ็บเลยนะครับแล้วก็พอ comeback กลับมาเนี่ยฟอร์มก็ยังไม่ได้เรียกว่าคือเขายังไม่สามารถลงเล่นเต็ม 90 นาทีได้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นครับนัดล่าสุดนะครับเขาเพิ่งระเบิดฟอร์มเก่งนะครับในนัดที่ลีดเอาชนะ 3-0 ได้นะครับก็เป็นสเปอร์นะครับที่มีข่าวว่า เจสเปนเนี่ยตอนนี้ได้ย้ายกลับเข้าไปอยู่สเปอร์นะครับเดินทางกลับมาแล้วนะครับผมแต่ก็มีข่าวมาอีกหลายข่าวว่าจริงๆแล้วนะครับไม่น่าจะเป็นทางสเปอร์ที่ดึงกลับมาแต่น่าจะเป็นทางลีดหรือเปล่านะครับที่ปล่อยตัวคืนกลับมานะครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวคมลอยนะแต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสโมสรเก่านะดึงกลับมานะครับไม่น่าจะเป็น สโมสรที่ได้ยืมตัวไปแล้วเอามาคืนอันนี้มันผมว่าประหลาดไปนิดนึงนะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับแบ็คคนนี้นะครับเจสเปนนะจะกลับมาช่วยสโมสรเก่าเขาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผม โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะครับผมก็พูดถึงเอ็มบัปเป้ดีกว่านะตอนนี้ฮะ นักเตะคนนี้เรียกว่าน่าจะเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าดีที่สุดในโลกปัจจุบันนะครับนี่คือ มีข่าวว่ายังคงไม่คืบหน้าในเรื่องของการต่อสัญญานะครับก็เอ็มบัปเป้ทำตัวเป็นศิลปินนะครับก็ไม่มีการที่ออกมาแสดงความรู้สึกใดๆนะครับซึ่งแปเช่นะครับก็มีข่าวว่าเขาพร้อมแล้วนะครับเขาเริ่มมองภาพนะครับสโมสรที่ไม่มีเอ็มบัปเป้แล้วนะครับก็เริ่มมีการจัดการแผนต่างๆแล้วนะครับในการที่จะคว้า นักเตะคนใหม่เข้ามานะครับสำหรับศูนย์หน้านะที่เรียกว่าเป็นตัวตายตัวแทนเอ็มบัปเป้ได้นะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าเอ็มบัปเป้จะอยู่กับแปเช่ต่อหรือเปล่านะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็ มีข่าวกับหลายๆสโมสรนะครับสำหรับ เอ็มบัปเป้นะครับก็เรอัลมาดริดก็เคยมีลิเวอร์พูลก็เคยมีนะครับแล้วก็รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีอยู่ผมเชื่อว่ายังไงก็เป็นทีมใหญ่เท่านั้นแหละครับที่จะเอาเอ็มบัปเป้มาไว้ได้นะเพราะมันเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยด้วยหลายๆอย่างด้วยนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยครับ Asia Booking Live Thailand ครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ